แรงจูงใจเป็นของปลอม มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นที่รอมัน เดวิด ก็อกกินส์ นักวิ่งอัลตรามาราธอน อดีตคอมมานโดหน่วยซิลนะแห่งกองทัพเรือสหรัฐ เขาเป็นเจ้าของหนังสือ International Bestseller ที่มีชื่อว่า Can't Hurt Me นะฮะในหนังสือเนี่ยเขากล่าวไว้ว่า แรงจูงใจเนี่ยมันห่วยนะมันมาแล้วก็ไปนะฮะแต่วินัยเนี่ยอยู่กับคุณตลอดไป ก็อกกินส์เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก่งมาแต่เกิดนะฮะเขาเคยอ้วนนะฮะแล้วก็เคยล้มเหลวนะฮะแต่เขาเลือกที่จะไม่ฟังเสียงในหัวครับ ที่บอกว่าให้เขาหยุดนะฮะแต่ว่าเขาใช้วินัยและความอดทน พาตัวเองออกจากจุดที่แย่ที่สุดนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าคุณก็ทำได้เช่นกันนะครับก็อกกินส์เนี่ยนะฮะเขาเคยหนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมนะฮะแต่เขาใช้วินัยเนี่ยเปลี่ยนตัวเองนะฮะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นอย่ารอแรงจูงใจนะฮะลุกขึ้นมาสร้างวินัยเดี๋ยวนี้เลยครับ